ไม่ว่าคนเราจะยิ่งใหญ่แค่ไหน ก็ใช้ชีวิตอยู่ใต้ฟ้าคนเดียว จะร่ำรวยแค่ไหนขนทองใส่โลงก็เอาไปไม่ได้ เพื่อนจะมากแค่ไหน ป่วยไข้ก็เห็นหน้าไม่กี่คน อำนาจยศศักดิ์สูงแค่ไหน พอหมดวัยก็ต้องวางลง หมวกสวยแค่ไหน ก็ใส่ไม่ได้ตลอดกาล เสื้อผ้าแพงแค่ไหน นานวันไปผ่านไปก็ต้องขาด อย่าไปคิดว่าทุกสิ่งก็คือของเราคนเดียว อย่าไปคิดว่าตัวเองอ่ะเดียวกว่าคนอื่น สุดท้ายแล้วสิ่งที่มีที่เป็นเนี่ย มันก็แค่ของที่ยืมโยมสุดท้ายความตายก็บังคับให้ต้องละทั้งหมดนะส่วนความจริงก็คือคุณธรรมความดีที่ติดตัวเนี่ยหากวันหนึ่งของชีวิต ไม่มีใครอยู่เคียงข้างเรา ไม่มีคนเข้าใจ ไม่มีคนสนใจ ไม่มีแม้คนที่จะเหลียวมอง ขอให้คุณโยมจงบอกกับตัวเองว่าเรายังมีเงาอยู่เคียงข้างตัวเองเสมอยิ่งกลางแดดที่แผดเผาเงายิ่งชัดคนโยมจงพึ่งพาตัวเอง อย่าคอยอาศัยน้ำใจหรือว่ารอคอยคนอื่น หากช่วงหนึ่งในชีวิตเนี่ยต้องทุกข์ผิดหวังเจ็บปวด จงเข้มแข็งยึดลมหายใจเป็นหลักให้แก่ชีวิตของตน เมื่อยังมีลมหายใจเราก็ยังมีโอกาสในความหวังคนโยม เราต้องการใครสักคนอยู่เคียงข้าง แต่ในความเป็นจริงเนี่ย อาจจะไม่มีใครสักคนพร้อมจะอยู่เคียงข้างเราก็เป็นได้ดังนั้นเมื่อมีโอกาสดูแลกันก็จงดูแลกันให้ดีคุณโยมมีบทความหนึ่งน่าฟังมากเขาบอกว่าอย่ากอดฉันเพราะฉันไม่รู้สึก อย่าเอาสิ่งที่ฉันอยากได้มาให้ เพราะฉันไม่ได้ใช้แล้วอย่าตอบคำถามที่ฉันเคยอยากรู้ เพราะฉันไม่ได้ยิน อย่าพูดคำว่าขอโทษเมื่อฉันตื่นขึ้นมาให้อภัยคุณไม่ได้ โยมยามมีเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยต้องทำดีต่อกันให้มากนะยามจากจะได้ไม่เสียใจในภายหลังคนหนึ่งโทรหาอีกคนตัดสาย คนหนึ่งขอคำอธิบายอีกคนไม่สนใจคนหนึ่งบอกว่าจะทน อีกคน